สวัสดีจ้า ปรียา คนขยันจ้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศทางร้อยเอ็ดแหน่จ้า แดด บ่มีน้ำจ้า แห้งแล้ง แดด แดดจ้า แดดคักแดดแน่ ข้าวก็เหลืองก็แห้งหมด น้ำบ่มีเลยจ้า ฝนก็บ่มีคือกันกับทางบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าแดดคือจั่งฝนสิตกเนาะ หน้าบ้านยายจ้า มาเล่นบ้าน มาเล่นอยู่บ้านยาย อยู่ร้อยเอ็ด แดดฮ้อนคัก คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอให้คุณๆ ดังๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า